จริงๆที่ว่าพูดถึงการก่อสร้างนอกจากคุณภาพงานแล้วเรามองหาเรื่องของการทำ productivity การลดขั้นตอนในการก่อสร้าง หรือว่าลดขั้นตอนการทำงานของ staff เองด้วย ซึ่งถ้าเราสามารถเอา BUILK iNSITE มาใช้งานได้เนี่ยตอบโจทย์ทั้งเรื่องของการ checklist คิว ซี ที่หน้างานนะตอบโจทย์เรื่องลดระยะเวลาการทำงานของ staff ในการทำ report
ในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีในการก่อสร้างเนี่ยเข้ามานะครับ มันจะทำให้ทีมงานหรือในองค์กรเนี่ยง่ายต่อการจัดเก็บข้อมูล ข้อมูลที่จัดเก็บมาเนี่ยเราสามารถกลับมาย้อนดูได้นะครับว่าสิ่งที่เราเคยทำมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เรารู้สึกว่าเทคโนโลยีตัวเนี้ยมันทำให้องค์กรเราสามารถที่จะนำข้อมูลกลับมาใช้ได้อีกครับ
โลกตอนนี้เปลี่ยนนะครับ อะไรต่างๆ ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะ เรายอมลงทุนในเทคโนโลยีนะ เราวิเคราะห์ Data ได้เร็วขึ้น ตอนนี้ผมมี iPad เครื่องเดียว ผมทำงานได้ทุกที่ เราเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วย ในการที่ควบคุมตรงนี้สามารถที่จะตอบโจทย์หลาย ๆ อย่างได้ เรายึดที่เวลาเป็นหลัก เราไม่ได้ยึดที่ตรงนั้น เรายอมลงทุนตรงนี้แต่เราประหยัดเรื่องเวลา สิ่งที่สำคัญคือเวลาเนี่ยมันสามารถตอบไปที่ที่ลูกค้า ตอบไปที่ทีมงาน ตอบไปได้ partner เราต่างๆ ได้เร็วขึ้น
ก็คงเหมือนองค์กรอื่นๆว่าเราอยากเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน แต่เราไม่อยากเพิ่มคน เพราะงั้นเราก็ต้องเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยตัว Insight อ่ะก็คือมาช่วยเราตรงนี้ โดยการที่ว่าให้คนที่เขาจะต้องไปตรวจหน้างาน เขารู้ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมี checklist อะไรที่เขาต้องตรวจที่ต้องควบคุมดูแล หรือถ้ารายการนี้เนี่ยมันผ่านแล้วก็สามารถให้ไปคิดผลงานให้กับผู้รับเหมาเพื่อส่งกลับไปทางบัญชีเป็นการจ่ายเงินต่อไป ก็เรียกว่าเข้ามาช่วยให้การทำงานอ่ะมันสะดวกดีขึ้นลดความผิดพลาด